สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็แม่เขาก็หลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ก็เริ่ม ถึงเวลาจะนอนแล้วนะคะ เราจะมานั่งแบบนี้ทั้งคืนก็ไม่ได้นะคะ ดีนะคะป้าเพชซี่เอาที่นอนมานะคะ นี่ค่ะ <laughs> จะให้ดูนะคะ แบบ มันก็ต้องตามสถานที่เนาะ เพราะว่าห้อง ห้องพิเศษ ไม่ว่างค่ะ ไม่ว่างเลยนะคะ ส่วนใหญ่ญาติเขาก็จะ นั่งกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังนั่งกันไหวก็นั่งกันนะคะ แต่นี่ค่ะป้าเพชซี่คิดค่ะ ไอเดียของลุงคิดให้เอามา เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า คืนนี้จะนี่ค่ะ นี่ไง อันนี้ก็คือเป็นที่นอนที่ลุงคิดนอนเล่นอีตรงที่ใกล้ๆสวนเรานะคะ ที่ว่าเป็น อะไรนะ ซุ้ม ซุ้มอ่า นั่นนะคะ ใกล้ๆโอ่งนะคะ นี่ค่ะ มีขนมด้วยนะคะ มีน้ำด้วย นอนตรงนี้ดันลืมเอาหมอนมาค่ะ อีตรงนี้เมื่อคืนนะคะ แม่ป้าเพชซี่อยู่ตรงนี้นะคะ กับอ่า เขาใช้เป็นเปเปสำรอง เตียง เตียงสำรองอะค่ะ จะไม่ใช่เตียงแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็น้าป้าเพชซี่ค่ะ เขาเจ็บขามาเนี่ย จะไม่ใช่เตียงแบบนี้นะคะ จะเป็นเตียงรถเข็นนะคะ แต่ทีเนี้ยก็หวังว่าคืนนี้จะไม่มีอ่า คนไข้มาเพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้ามาเพิ่มก็ต้องเอาที่ตรงนี้นะคะ ป้าเพชซี่ก็ต้องอาจจะ <laughs> ย้าย ย้ายไปตรงนั้นนะคะ คือขยับไปตรงนั้นนะคะ เราก็ต้องเนาะ เอาตามสภาพป้าเพชซี่นี่แบบว่าสมบุกสมบันมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้จิบจิบนะคะ ชอบด้วยค่ะ อาร์ตดี <laughs> วินเทจดีนะคะ ก็นี่นะคะ คืนนี้ก็จะนอนตรงนี้นี่แหละ เอ๊ะ มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ไปนั่งตรงนั้นก่อนนะคะ เห็นอยู่เนาะ พอดี คือ จำได้ไหมคะคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ป้าเพชซี่ถ่ายให้ดูที่นั่งอีตรงที่แบบว่า อ่าแบบ มันเป็นทางเดินแล้วมันก็จะมีที่ให้อ่า ญาติของผู้ป่วย ได้นั่งได้กินข้าวอะไรตรงนั้นนะคะ อันนี้ป้าเพชซี่มานั่งอยู่ตรงที่นอนป้าเพชซี่นะ ก็ <laughs> คือ คือมันดีอยู่อย่างนะคะ เวลาเราอ่าตอนเราเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเคยแบบอยู่แบบ ไม่ได้อยู่แบบอ่าสบายสบายมาตั้งแต่เด็กมันก็เลยทำให้เราเรียนรู้คือที่ไหนเราก็อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอให้สบายใจนะคะ อันนี้คือแบบ คือไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะคะ เรา adapt ได้ว่าพี่ชอบ adapt อยู่แล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะ <laughs> คนไข้หลายคนก็ยังมองโอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอบอกเอาที่นอนมาเลย แต่บางคนเขาก็มีสาดนะมีเสื่อนะคะ ไม่ใช่แต่ป้าเพชรซี่คนเดียวนะคะ ดูนะคะ แบบนี้นะคะ คือเรามานอนเฝ้าอ่าคนคนไม่สบายนะคะ น่ะ อันนั้นก็จะข้างๆเตียงนะคะ แต่ทีนี้เตียงแม่ป้าเพชรซี่มันเป็นเตียงที่สามนะคะถัดจากนี่ไปนั่นนะคะ เห็นเท้านางกางเกงสีส้มๆนะคะ มันอ่ะ มันอยู่แบบ เตียงที่สามแล้วทีนี้ข้างๆค่ะ ข้างๆเตียงมันไม่มีที่ ที่ให้เราแบบไปนอนได้ ก็เลยต้องแบบ มาเอา ก็โอเคป้าเพชรซี่ก็จะกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ ตอนแรกอะที่ถ่ายคลิปที่ที่สองไปที่ว่าสรุปแล้วแม่หมอบอกว่าแม่หมองเป็นอะไร ก็นั่นแหละค่ะ พอถ่ายเสร็จป้าเพชรซี่ก็นั่งกินโค้กอยู่นะคะ ทีนี้มันมีหมอเดินมาเขาเขาบอกว่า เออ ขอให้ให้ให้ญาติคนป่วยเดินเข้าไปในห้องของคนป่วยก่อน แล้วก็งง เอ๊ะทำไมให้เดินเขาบอกว่าเดินไปเลย พอดีมีผู้ป่วยโควิดมาเขาบอกแบบนี้ ผู้ป่วยโควิดก็จะมีโซนหนึ่งเลยค่ะก็เหมือนกับกักตัวเลย ก็จะไม่ให้เราแบบใกล้เลย เหมือนคอกมาพลาสติกเลยนะคะ ป้าพิซี่ก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าให้เดินเดินเข้ามาข้างใน คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นทางให้คนที่เป็นโควิดอะ เดินขึ้นไปอ่าเดินหรือว่าเป็นรถอะเป็นรถอะ จะมีคนเข็นนะคะ แม่บอกว่าอยู่ชั้นบนสุดเลย คือเขาจะไม่ให้ไม่ให้มาอยู่คุกคีกับคนไข้ เพราะว่านี่ที่นี่มีเด็กด้วยนะ มีเด็กเยอะ เด็กสองเดือนก็มีเด็กห้าเดือนก็มีด้วยค่ะ มันเป็นห้องรวมนะคะ เพราะว่าที่นี่อ่ะห้องพิเศษจะมีไม่กี่ห้องค่ะ จะมีน้อยมาก แล้วส่วนใหญ่ก็คนคนอายุเยอะจะเยอะ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานกันเยอะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยค่ะถัดไปเตียงนี้ก็เด็กๆ อันนี้เมื่อกี้ร้องสนั่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็ เบาร้อง ก็ ภาวนาค่ะว่าพรุ่งนี้แม่จะ ได้ออก แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาวัดค่าน้ำตาล เมื่อเช้านะคะวัดไปสองร้อย ทีนี้เขาก็ให้แม่กินเกลือแร่รสส้ม มาวัดตอนเนี้ยสองร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อกี้ลุงคิดก็โทรมาป้าพี่ก็บอกว่าเอ้าน้ำตาลแม่ขึ้นนะ จากสองร้อยเป็นสองร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ อืม ก็ ก็ภาวนาค่ะ ภาวนา ภาวนาอ่าให้แม่ได้ออก เพราะว่า นอน บ้านเรามันก็ นอนที่อื่นมันก็ไม่เหมือนนอนบ้านเราเนาะแต่ว่ามันเป็นอ่าเหตุจำเป็นนะมันก็ต้องมานอน ก็พอดีนี่น้าอยู่ตรงนี้พอดีนะเราก็จะได้ดูน้าด้วยเผื่อกลางค่ำกลางคืนก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เรียกหมอเรียกพยาบาลได้มันต้องมีคนเฝ้าค่ะ อันนี้ ก็ ก็ต้องเฝ้ากันไปเนาะความเจ็บป่วยเนาะ แม่ก็ยังถ่ายเป็นน้ำเหมือนเดิม ป้าเพชรซี่บอกว่าดีแล้วแหละถ่าย เพราะว่า เอ่อ เคยมีคนบอกไว้ว่าเวลาท้องเสียเนี่ย อย่าพยายามไปกินยาหยุด เพราะว่าถ้ายาหยุดเชื้อมันยังอยู่ในท้องเรานะคะ แล้วมันอาจจะไปทำให้เราป่วยเป็นอย่างอื่น แล้วมันอาจจะทำให้เราท้องเสียง่าย แล้วก็ เอ่อ ทำให้เราแบบ คือมันเชื้อโรคมันยังอยู่ข้างในตัวนะคะ คือถ้าท้องเสียเนี่ย ดีที่สุดก็คือให้มันออก อันนี้ดีนะคะ หมอเขาไม่ให้ยาระงับเลยนะคะ ไม่ให้ยาหยุดเลยนะคะ เขาให้ยาแบบเหมือนกับ เอ่อ ไม่ให้อ้วกนะคะ ไม่ให้อ้วก แล้วก็ ไม่ให้อ้วก แล้วก็ไม่ให้ อ่า ฉีดยาลดน้ำตาลนะคะ แต่ว่าให้หยุดถ่ายเนี่ยเขาจะไม่ หมอเขาจะไม่ให้ ไม่ฉีดเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้เชื้อโรคออกไปจากตัวคุณ เพราะว่าถ้าเกิดหยุดไปแล้วมีเชื้อโรคอยู่ข้างในทีนี้ โอ้โห ถ้าเกิด โอ้โห เชื้อโรคเนาะ ถ้ามันอยู่ในตัวมันเข้าไปกระแสเลือดได้นะคะ หรือว่าไปทำปฏิกิริยาอะไรแล้วเราอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมนะคะ ต้องให้ออก หมอบอกว่าต้องออก ยิ่งให้ดีก็คือให้เขาให้กินน้ำเยอะๆเลย แล้วทีนี้แม่ก็เลย เขาก็เลยผสมน้ำส้มนะคะ แบบเวลาเราออกกำลังกายเห็นไหม เป็นเกลือแร่รสน้ำส้ม อันนั้นมีน้ำตาลอ่ะ อาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่า แล้วบวกกับน้ำเกลือด้วย น้ำตาลเลยขึ้น เมื่อกี้อ่ะ พยาบาลก็มาถามว่า เอาอะไรให้คนไข้กิน น้ำตาลขึ้นมาสามสิบเจ็ดนะ ผมบอกอุ้ย พี่กินโจ๊กนะคะ พี่กินโจ๊กอะ โจ๊กกระป๋องค่ะ เพราะว่าอาหารที่ทางโรงพยาบาลเอามาให้ แม่ก็ไม่ค่อยถูกปาก ผัดถั่วใส่หมูสับนะคะ เพราะว่าอาหารโรงพยาบาลเนาะ เขาก็จะจืดๆหน่อย ทำให้คนไข้อะค่ะ จะมาทำแบบแซ่บนัวมันก็ไม่ได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ วันนี้ป้าพิชีก็นอนตรงนี้นะคะ ก็ ก็ภาวนาพรุ่งนี้แม่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้แม่หลับแกเพลีย หูแกถ่ายทั้งวันเลย แล้วเป็นน้ำอย่างเดียวเลย แต่ดีแกไม่อ้วก แต่เมื่อคืนนี้จะขึ้นรถมาตอนแกขับรถมาผมคิดว่าอ้วกอ้วกแบบ เป็นเขียวๆเลยอ่ะ แบบอ้วกเหมือนน้ำย่อยกระเพาะออกมาเลย แล้วก็นั่นนะคะไอเห็ดละโงกอะไรน่ะ เออป้าซี่ก็เห็นใน YouTube ในข่าวเหมือนกันน่ะ อุ๊ยเขาบอกมีคนตายสองคนน่ะ มันเป็นเห็ดละโงกสีขาวอะ เอามาแกงมันเป็นเห็ดพิษอะ อุ๊ยดีนะ แต่ป้าเพชรซี่มันกินไม่ได้อยู่แล้วค่ะ คือเราไม่ค่อยได้อยู่ที่แถวอีสานก็จริงนะคะ แต่มันก็พอมีความรู้นิดๆนะคะ นิดๆ เรารู้ว่าอีอีอีขาวๆเป็นโฟมๆอ่ะ เห็นไหมที่เขามากินนะคะ ในในในข่าวอ่ะ ที่แบบมันเหมือนโฟมเวลานั่นแบะออกมันเหมือนโฟมอ่ะ อันนั้นมันกินไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่มันเหมือนเห็ดละโงกเนาะ ยิ่งเล็กๆมันอะ ดอกเล็กๆโอ้โหนั่นน่ะเห็ดพิษเลยนะคะนะ อันตรายอันนั้น นึกว่าแม่ลุกค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คอยดูนะคะว่าพรุ่งนี้ แม่ป้าเพชชี่จะได้ออกหรือเปล่านะคะก็ลุ้นก็ช่วยภาวนาหน่อยนะคะ ให้อาการแม่ดีขึ้นนะคะ แน่นอนป้าเพชชี่พรุ่งนี้ก็ต้องมานอนตรงนี้อีก แต่ถ้ามีคนไข้มาเพิ่ม ถ้าเตียงไม่มีเขาก็ต้องมาเอาตรงนี้นะคะ เป็นเตียงเสริม ก็เอารถที่เข็นนั่นแหละ เข็นคนไข้นั่นแหละ เหมือนแม่ป้าเพชชี่เมื่อคืน ก็ เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บายค่ะ